สวัสดีครับ ยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ ที่จะทำอะไรเกี่ยวกับ Ring of Power นะครับ หลังจากนั้นเราจะ move on แล้วนะครับ มีเรื่องหนึ่งฮะที่ถูกคุยกันเยอะมากก็คือว่า Ring of Power นะครับ เรื่องมันอืดอาดยืดยาด ไม่ไปไหนสักทีสองซีซั่นแล้วเรื่องยังไม่ค่อยจะเดินเลย มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ยักษ์จะทำ challenge นะครับ ว่าปกติแล้วช่องนี้จะพูดอะไรยาวๆครับ แต่วันนี้เราจะพยายามทำให้มันสั้นที่สุดครับ โดยเดี๋ยวเราจะมาลองเล่าเรื่องราวนะครับของ Ring of Power แต่ละซีซั่นให้จบภายใน สิบ นาทีนะครับ ซีซั่นละ สิบ นาที เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่ามันสั้นจริงๆ เรื่องมันน้อยกันจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะครับ แต่โอเคครับท่านทั้งหลาย พร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง บอกก่อนนะครับ บอกก่อนสำหรับใครที่หลงเข้ามาฟังนะครับ จะต้องบอกก่อนอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่า Ring of Power นะครับ แม้ว่าจะมีชื่อ The Lord of the Ring ก็ตาม แต่ว่าแทบจะไม่มีเรื่องราวอะไรที่ตรงกับต้นฉบับที่คุณ เจ อาร์ อาร์ โทคีนเขียนไว้เลยนะครับ น้อยมากฮะ เรียกว่าถ้าเอาชื่อออกก็แทบไม่รู้แล้วว่านี่คือเอ่อจักรวาล Middle Earth นะครับ จักรวาลของ The Lord of the Ring นะครับ บอกไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้อ่านหนังสือนะครับ แล้วดูเวอร์ชั่นของปีเตอร์แจ็กสันมา ก็อย่าได้หลงเข้าใจนะครับ ว่าสิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้ คือเรื่องราวก่อนหน้าเวอร์ชั่นหนังของปีเตอร์แจ็กสันอีกเหมือนกันครับ ทำความเข้าใจว่ามันเป็นอีกโลกหนึ่งเป็นอีกจักรวาลหนึ่งเลยเหมือน Earth หกหนึ่งหก กับ Earth ห้าสี่สามสองหนึ่ง นะครับ ว่าอย่างนั้นเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่ากันนะครับกับ The Ring of Power ซีซั่นหนึ่งครับ ว่ายักษ์จะเล่าจบภายใน สิบ นาทีหรือเปล่านะครับ นับถอยหลังนะครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ เรื่องราวนะครับมันก็เริ่มมีอยู่ว่านะครับเหล่าเอลฟ์นั้นอาศัยอยู่ที่วาลินอร์นะครับดินแดนแห่งทวยเทพ แล้วก็มีจอมมารตนหนึ่งนะครับมาทำลายสิ่งที่เรียกว่าทวิพฤกษานะครับเป็นต้นไม้เงินต้นไม้ทองที่ให้แสงแก่โลก แล้วก็ ขโมยนะครับมหาอัญมณีซิลมาริลหนีไปพวกเอลฟ์ก็เลยออกจากวาลินอร์อาณาจักรของทวยเทพมาตามล่าตามล้างนะครับในที่สุดก็สามารถที่จะปราบนะครับมอร์กอตได้เพียงแต่ว่าครับสมุนของมอร์กอตตัวหนึ่งชื่อเซารอนมันยังหนีหายไปนะครับกาลาเดรียลครับแม่ทัพของเหล่าเอลฟ์เธอเสียทั้งพี่ชายนะครับแล้วก็สามีไปในการรบพี่ชายนี่ตายแน่นอนครับส่วนสามีหายไปไหนไม่รู้นะครับเธอเป็นแม่ทัพของเหล่าเอลฟ์นะครับแต่ว่าพฤติกรรมก็จะเหมือนสกอยนะครับหัวร้อนแล้วก็เบียวสงครามหน่อยๆตัวของกาลาเดรียลครับก็เลยพยายามครับที่จะตามหาตามล่าตามล้างนะครับตัวของเซารอนที่เป็นสมุนมือขวาของมอร์กอตเนี่ยแต่ก็หาไม่เจอสักทีครับก็ไปเจอเพียงแค่สัญลักษณ์สัญลักษณ์แล้วก็ที่อยู่เก่าปราสาทเก่าเท่านั้นเองซึ่งจากการบ้าสงครามของเธอมากๆครับทำให้กิลกาลัดกษัตริย์เอลฟ์ตัดสินใจว่าเฮ้นี่มันยุคแห่งความสงบสุขแล้วมึงบ้าสงครามมากนักไม่ต้องอยู่ที่นี่ดีกว่า กลับดินแดนแห่งทวยเทพไปซะและแน่นอนครับกาลาเดรียลถูกส่งกลับครับซึ่งในเมื่อเป็นคำสั่งของกษัตริย์ครับส่งเธอกลับโดยมอบลักษณะว่านี่เป็นรางวัลนะก็ก็เลยต้องไปฮะแต่ว่าก่อนที่ประตูอาณาจักรแห่งทวยเทพจะเปิดออกเนี่ยกาลาเดรียลก็โดดน้ำตูมไม่ยอมกลับนะครับ นี่คือ part ของกาลาเดรียลก่อนส่วน part ของกิลกาลัสที่เป็นกษัตริย์เอลฟ์นะครับกับเอลรอนที่เป็นเอลฟ์นะครับอีกคนหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นเอลฟ์นักการเมืองที่เป็นสหายกับกาลาเดรียลก็ได้นะครับก็มีเรื่องที่ต้องจัดการกันเนื่องจากว่า เหล่าเอลฟ์เนี่ยถ้าไม่กลับไปดินแดนแห่งทวยเทพเนี่ยพวกเขาจะเลือนหายไปพวกเขาจะจางหายไปก็เลยต้องหาวิธีต่างๆก็มีการปรึกษาครับกับเคเลบิมบอร์ครับเอลฟ์ที่เป็นนายช่างผู้เก่งกาจที่อยู่ที่ อาณาจักรนะครับอีกอาณาจักรหนึ่งที่ชื่อว่าเอเรกิออนก็ได้ข้อสรุปกันว่าครับจะต้องใช้โลหะหนึ่งที่ชื่อว่ามิทริลครับเป็นโลหะที่ได้รับการดูดซับแสงทั้งพลังความดีพลังความชั่วในตอนที่นักรบเอลฟ์ปะทะกับอสูรบัลล็อก บนยอดหอคอยนะครับเพื่อแย่งชิงดวงแก้วซิลมาริล ทำให้แร่นี้พิเศษ ก็เลยต้องไปติดต่อกับคนแคระครับโดยเคเลบิมบอร์แม้ว่าจะอยู่ใกล้ๆกับอาณาจักรคาสดูมของคนแคระแต่ไม่เคยรู้จักอะไรกับคนแคระเลยครับ เอลรอนนะครับก็เลยต้องเป็นคนที่จะพาไปเพราะว่าเขาเป็นสหายกับเจ้าชายดูรินนะครับที่เป็นลูกชายของกษัตริย์ดูรินก็มีการไปพูดคุยนะครับทำข้อตกลงอะไรกันต่างๆนานานะครับก็เริ่มที่จะฟื้นสัมพันธ์นะครับระหว่างเอลฟ์กับคนแคระนะครับโดยตัวของ เอ่อตัวของ เจ้าชายดูรินนะครับก็รับเชิญที่จะมาประชุมด้วยเพื่อที่จะคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆเรื่องราวของแร่มิทริลนะครับพักไว้ตรงนี้ก่อนเรื่องราวของฝั่งนี้นะครับทีนี้ครับมันเกิดเหตุการณ์คู่ขนานกันไปก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แดนใต้นะครับในแดนใต้ตอนนั้นนะครับมีกองทัพของเอลฟ์ที่เฝ้าระวังอยู่ที่นั่นแต่ก็ได้รับคำสั่งครับให้ถอนกำลังมีชาวแดนใต้ที่อยู่ที่นั่นแต่ว่ามันก็เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้นนะครับเรื่องมันก็กลายเป็นถูกข้อเฉลยขึ้นมาว่านะครับมีพวกออร์คนะครับที่คิดว่าจริงๆก็น่าจะถูกจัดการไปเยอะแล้วซ่องสุมกำลังอยู่ที่นั่นแล้วก็จับพวกทหารเอลฟ์แล้วก็จับผู้คนนะครับมานะครับใช้เป็นแรงงานซึ่งจะมีเอลฟ์อยู่คนหนึ่งครับที่เราจะเรียกเขาว่าเป็นเลโกลัสที่บ้านของเอ่อคนสร้างเรื่องนี้ก็ได้นะครับชื่ออารอนเดียเขาสร้างมาคล้ายเลโกลัสเหลือเกินก็เอาเป็นว่าท้ายที่สุดนะครับอารอนเดียสามารถที่จะหนีไปได้แล้วอารอนเดียเองก็ปิ๊งปิ๊งสาวชาวมนุษย์อยู่ด้วยนะครับมีการที่จะไปรวบรวมนะครับมนุษย์ต่างๆที่อยู่ที่เซาแลนด์แดนใต้กลัวว่ามันจะเกิดภัยขึ้นนะครับก็อาจจะนึกถึงบ้านบางระจันก็ได้ฮะก็รวมกันเป็นบ้านระจันเลยนะครับเพื่อที่จะปกป้องตัวเองจากกองทัพออร์คเพราะว่า กองกำลังอื่นๆก็ไม่มีใครมาช่วยแล้วทางแดนเหนือที่อยู่ห่างออกไปที่เป็นที่อยู่ของพวกเอลฟ์ก็ยังไม่รู้เรื่องตรงนี้นะครับอารอนเดียที่เป็นเอลฟ์ก็พยายามรวมกันกับชาวบ้านครับเพื่อที่จะปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ทีนี้ไปทางฝั่งของกาลาเดรียลบ้างฮะเธอก็โดดน้ำหนีไปสุดท้ายก็ไปเจอพวกชาวบ้านแพแตกแล้วก็เจอหนุ่มหล่อครับชื่อว่าฮาวแบรนด์ฮะสุดท้ายชาวบ้านถูกอสรพิษทะเลนะครับไล่สวบหมดเลยเหลือแค่สองคนนี้เท่านั้นแต่สองคนนี้ก็โชคดีฮะก่อนที่จะอดตายซะก่อนเนี่ยก็ไปเจอกองเรือนะครับของอาณาจักรนูเมนอร์นำโดยเอเลนดิลมาช่วยเอาไว้แล้วก็พาไปที่นูเมนอร์ความเปิดเผยว่านูเมนอร์เนี่ยเป็นอาณาจักรลับแลที่ปิดอาณาจักรนะครับแล้วก็ตัดสัมพันธ์กับเหล่าเอลฟ์แล้วทั้งทั้งที่จริงๆก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ร่วมรบกับพวกเอลฟ์ที่ร่วมรบกับมอร์กอตมาก่อนแล้วก็ได้รางวัลเป็นเกาะนูเมนอร์นั่นแหละซึ่งในตอนแรกนะครับก็ได้พบกับราชินงราชินีคุยอะไรกันต่างๆกาลาเดรียลเนี่ยครับยังไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปที่นี่เป็นอาณาจักรลับแลปิดตัวเองแต่เธอก็ไปศึกษาเรียนรู้ต่างๆว่าที่นี่ยังเก็บภาษาเอลฟ์เก่าๆเก็บอะไรไว้อยู่จนทำให้เธอพบว่าตราสัญลักษณ์ที่เซารอนทิ้งเอาไว้นั่นจริงๆแล้วมันคือแผนที่ของเซาแลนด์แดนใต้ เธอก็พยายามนะครับที่จะไปคุยกับราชินีว่ามันมีภัยเกิดขึ้นตรงนี้แต่เซารอนมาอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะต้องเป็นภัยกับมิดเดิลเอิร์ธแน่เลยคุยไปคุยมาฮะปากเสียไปหน่อยฮะแล้วก็ไปแบบว่าเอาพ่อมาอ้างด้วยอ่ะค่ะกาเลเดียวบุตรีแห่งฟินาฟินมึงเอาพ่อมึงอ้างทำไมก็ไม่รู้ฮะโดนจับขังคุกเลยครับแต่ในท้ายที่สุดเกิดเหตุวุ่นๆกันเยอะแยะไปหมดและราชินีก็ตัดสินใจครับว่าจะส่งกาลาเดรียลนะครับกลับมิดเดิลเอิร์ธไปออกไปจากอาณาจักรกูซะเพราะว่าตอนนี้อาณาจักรก็วุ่นวายพอแล้วประชาชนแตกเป็นสองฝั่งกษัตริย์ก็ล้มป่วยนะครับแล้วก็มีฟาราซอนที่เป็นญาติกับราชินีแล้วก็เป็นนักการเมืองนะครับตัวเอคนหนึ่งที่กำลังคอยวางแผนร้ายอะไรบางอย่างไว้ด้วยแต่ในตอนที่จะส่งกาลาเดรียลกลับเนี่ยก็พบว่าครับนิมลอตต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่อาณาจักรนั้นเนี่ยอยู่ดีๆก็ผลัดใบเรื่องนี้ก็เลยอุ๊ยมันกลายเป็นลางขึ้นมาเป็นลางสังหรณ์ไม่ดีแน่ๆเลยนะมันต้องเป็นลางอะไรสักอย่างสุดท้ายแล้วก็เลยเปลี่ยนใจครับว่าเอาตามกาลาเดรียลว่าส่งกองทัพไปรบนะครับส่งกองทัพไปช่วยนะราชินีไปด้วยมีเอเรนดิลที่เป็นแม่ทัพไปด้วยเอเรนดิลเอาลูกชายอิซิดัวกองทัพตัวของฮาวแบรนด์ตัวของกาลาเดรียลไปหมดเลยมุ่งหน้าไปช่วยแดนใต้ซึ่งในตอนที่มุ่งหน้าไปช่วยแดนใต้นะครับก็พบว่าพวกแดนใต้มนุษย์ที่อยู่เป็นเหมือนบ้านประจันนี่ก็กำลังจะแย่แล้วครับโชคดีฮะกองทัพนูเมนอร์มาทันก็มาช่วยเอาไว้ได้แต่พอกองทัพนูเมนอร์ ช่วยเอาไว้ได้เรียบร้อยระหว่างที่กำลังพักทัพกันอยู่อยู่ดีๆครับ ก็มีมนุษย์ที่เป็นสมุนของเซารอนนะครับแอบเอากุญแจเปิดเขื่อนนะครับไปเปิดเขื่อนให้น้ำไหลออกมาแล้วก็พบว่าไอ้พวกออกที่จับคนไปใช้แรงงานจริงๆมันขุดร่องน้ำให้น้ำเนี่ยไหลออกจากแม่น้ำนะครับมาทางเขื่อนที่เปิดไปลงในภูเขาไฟนะครับที่ชื่อว่าโอโรดูอินภูเขาไฟก็ระเบิดตูมก็เรียกว่าตายห่านกันไปเยอะแยะครับนะฮะจากการระเบิดภูเขาไฟนี้แล้วเซาแลนด์ก็เปลี่ยนชื่อเป็นมอร์ดอร์ครับซึ่งมันก็ส่งผลครับว่าให้มีคนตายเยอะแยะเลยราชินีก็ตาบอดสุดท้ายราชินีก็ต้องถอยกลับไปนะครับและแม่ทัพเอเลนดิลหาลูกชายตัวเองที่ชื่ออิซิดัวไม่เจอครับแต่ก็จำเป็นต้องกลับไปก่อนราชินีสัญญาว่าเดี๋ยวข้าจะกลับมา ซึ่งในตอนนั้นเองครับหัวหน้านะครับของผู้ที่ควบคุมพวกออกอยู่นะครับที่ชื่อว่าอาดาจริงๆเป็นเอลฟ์ที่ตกสู่ความมืดเนี่ยที่ถูกจับไว้หลังจากภูเขาไฟระเบิดก็หนีไปได้กาลาเดรียลกับฮาวแบรนด์ครับก็เลยจะต้องมุ่งหน้านะครับไปที่เอเรกิออนนะครับกลับไปหาเหล่าพวกเอลฟ์ซึ่งที่นั่นเองฮะตัวของฮาวแบรนด์ได้มีโอกาสรู้จักแล้วก็สนิทสนมกับตัวของ เคเลบิมบอร์นะครับที่เป็นนายช่างผู้เก่งกาจแล้วก็เริ่มออกไอเดียทฤษฎีอะไรบางอย่างนะครับว่าไอ้ที่เคยคิดจะทำหอแสงอะไรมิดริลอะไรเนี่ยเอ๊ะอาจจะเอามาทำเป็นอย่างอื่นเออเพราะว่าเอามาทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำโลหะผสมไหมสุดท้ายก็เลยเริ่มนะครับที่จะทำอย่างอื่นขึ้นมาเอ๊ะอาจจะทำเป็นแหวนขึ้นมาแต่ระหว่างนั้นเองฮะตัวของฮาวแบรนด์นะฮะก็คุยกับกาลาเดรียลแล้วก็เปิดเผยตัวเองว่าอ๋อจริงๆแล้วข้านี่แหละซารอนเอ่อกาลาเดรียลจ๋ามาเป็นเมียข้าซะเถอะจีบกาลาเดรียลครับสุดท้ายกาลาเดรียลก็ตัดสินใจไม่ยอมฮะเธอแค้นตัวของซารอนมากฮาวแบรนด์ก็เลยหนีไปครับและกาลาเดรียลเนี่ยครับก็เริ่มมาคุยกับเคเลบิมบอยครั้งเธอสละมีดที่เป็นของดูต่างหน้าของพี่ชายให้เอามาหลอมนะครับเป็นแหวนแล้วเธอก็บอกว่าควรจะต้องใช้สามเพราะว่าหนึ่งอันเนี่ยมันจะเอ่ออะไรนะหนึ่งอันเนี่ยมันจะเผด็จการสองอันเดี๋ยวมันขัดแย้งก็เลยต้องสร้างสามสุดท้ายก็สร้างแหวนเอลขึ้นมาสามวงครับเรื่องราวก็จบเพียงแค่นี้ครับแม่เกือบสิบนาทีพอดีเลยจะมีคนถามใช่ไหมครับจะมีคนถามว่าเฮ้ยแล้วเรื่องราวของพวกฮอบบิทกับไอ้มนุษย์ดาวตกนั่นล่ะไอ้นั่นไม่ต้องเล่าก็ได้ครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องซีซั่นหนึ่งเลยครับ แต่เอาเป็นเล่าก็ได้นะ อ่า สามสิบวิพอคือมันมีชายคนหนึ่งตกมากับดาวตกฮะแล้วมันก็ความจำเสื่อมครับแล้วมันก็อยู่นะครับกับเหล่าฮอบบิทเผ่าฮาฟุตครับซึ่งก็ไปเกาะเรื่องไว้เหมือนกันเพราะว่าครอบครัวฮาฟุตเนี่ยก็รับคนนอกอย่างตาชายดาวตกนี้ขึ้นมาแต่สุดท้ายก็เดินทางไปด้วยกันครับแล้วก็ตอนที่เกิดภัยก็ผู้ชายที่มากับดาวตกที่ความจำเสื่อมเป็นเออเออเนี่ยก็ดันมีพลังครับปกป้องพวกเขาได้แล้วในท้ายที่สุดของเรื่องครับตอนที่พวกเขาเดินทางไปนั่นเดินทางไปนี่สุดท้ายมีนักบวชสามคนโผล่ขึ้นมาแล้วไปเข้าใจว่าไอ้ชายดาวตกนี่เป็นเซารอนนะครับก็พยายามมาเกลี้ยกล่อมแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ชายดาวตกครับก็ระเบิดพลังออกมาช่วยเหล่าฮอบบิทเผ่าฮาฟุตเอาไว้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ชายดาวตกเขาไม่ใช่ซารอนฮะจริงๆแล้วเขาเป็นอิสตาคือเป็นพ่อมดนั่นเองซึ่งซีซั่นหนึ่งยังไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นพ่อมดสีอะไรนะครับและแล้วนะฮะเรื่องราวมันก็จบลงตรงที่ว่าอยู่ดีๆตาพ่อมดคนนี้ที่ไม่รู้สีอะไรเนี่ยจะไปแดนตะวันออกแล้วก็น้องโนรินะครับที่เป็นฮอบบิทสาวที่มาเจอเขาตั้งแต่แรกเลือกเดินทางไปด้วยจบ นั่นแหละครับ จะสังเกตว่า มีก็ได้ไม่ต้องมีก็ได้ครับ part ฮอบบิทเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องเลยครับจบซีซั่นหนึ่งครับ อ่ะทีนี้มาว่าถึงซีซั่นสองนะครับมาจับเวลาครับซีซั่นสองเรื่องราวมันก็ต่อจากซีซั่นหนึ่งเลยนะครับก็คือตอนที่หลอมแหวนอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกาลาเดียลก็ไม่ได้บอกนะฮะแม้ว่าจะอยู่ต่อหน้ากิลกาลัสต่อหน้าเอลรอนว่าไอ้ฮาวแบรนด์เนี่ยมันคือตัวของซารอนแล้วก็เหตุผลที่ซารอนนะครับมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็คือในตอนที่มันยังเป็นซารอนอยู่นะครับตอนที่กำลังรวบรวมกองทัพออร์คเนี่ยมันโดนอดานะครับที่เป็นคนที่ควบคุมพวกกองทัพออร์คเนี่ยทรยศนะฮะเอามงกุฎของมอร์กอตเจ้าอสูรตนก่อนแทงฮะแล้วก็โดนลุมแทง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  สุดท้ายก็คิดว่ามันน่าจะตายแล้วหรือเปล่านะครับมันกลายเป็น symbiote ไปสวบหนูสวบ ตะขาบสุดท้ายสวบคนนะฮะแล้วก็กลายเป็นซารอนขึ้นมาแล้วก็แฝงตัวไปกับพวกชาวบ้านนะฮะที่ออกเรือโดนอสรพิษทะเลนะครับทำลายเรือก็เลยไปเจอกับกาลาเดรียลนะครับอันนี้ประวัติของไอ้เจ้าซารอนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ตัวของกาลาเดรียลกับกิลกาลัสเนี่ยครับ ก็ได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งในตอนที่จะมาพบกันที่ลินดอนเนี่ยก็ขี่ม้ากับเอลรอนมาฮะก็พยายามให้เอลรอนพยายามจะเอาแหวนนะฮะไปฟ้องกิลกาลัสนะครับสุดท้ายฟ้องสำเร็จกิลกาลัสก็บอกว่าก่อนที่จะคุยเรื่องแหวนเรื่องใช้แหวนบอกมาก่อนว่าเป็นใครนางก็ยอมบอกครับว่าคือซารอนนะฮะแต่สุดท้ายกิลกาลัสก็ยังตัดสินใจว่าแหวนนี้ก็ยังจะใช้อยู่ดีกาลาเดียวบอกว่าซารอนไม่ได้ทำอะไรกับแหวนไม่ได้แตะต้องแหวนไม่ได้แปดเปื้อนแต่เอลรอนไม่ยอมครับก็เลยเอาแหวนเนี่ยหนีไปนะครับโดดลงน้ำตกไปฟ้องคีดันนะครับคีดันนี่เป็นเอลฟ์ในช่างต่อเรือที่เก่งกาจเป็นเอลฟ์อาวุโสฮะแต่กลายเป็นว่าขี่ม้าสามศอกไปฟ้องคีดันนะครับสุดท้ายแล้วคีดันก็เห็นด้วยการใช้แหวนครับกลับมาที่ลินดอนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คีดันกิลกาลัสกาลาเดรียลก็แบ่งแหวนกันครับพอสวมแหวนแล้วต้นไม้นะครับที่เป็นต้นไม้ทองต้นไม้ที่อยู่ที่ลินดอนนะครับที่กำลังเหี่ยวเฉาว่าฝูงชนของข้านี่น่าจะถึงเวลาที่จะต้องลาโลกแล้วจะต้องอำลาที่นี่ไปแล้วก่อนที่เราจะจางหายไปก็ก็เหมือนว่าน่าจะได้ความหวังกลับมาอีกครั้งเพราะว่าต้นไม้ก็กลับมาสวยสดงดงามอีกครั้งคราวนี้สามคนนี้ก็เชื่อแล้วก็ใช้แหวนนะครับ ทีนี้ครับทางฝั่งของทางเซาแลนด์บ้างนะครับตัวของเอ่อเซารอนนะครับที่หายไปจากเอริกิออนเนี่ยกลับไปที่เซาแลนด์ที่ตอนนี้กลายเป็นมอร์ดอร์ครั้งหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้กลับไปทำไมครับกลับไปให้โดนอาดาฮะเอาไป จับขังไว้เอาไปล่ามไว้แล้วสุดท้ายก็หนีออกมาแล้วก็มุ่งหน้าไปที่เอริกิออนขณะที่อาดาครับก็รวบรวมทั้งมนุษย์ทั้งผู้คนที่สาบานว่าจะรับใช้ฮะพวกออกนะฮะก็เหมือนเอ๊ะมีมนุษย์สาบานจะรับใช้นะแต่ถึงเวลาตอนยกทัพจริงๆมีแต่ออกฮะก็ยกทัพครับมุ่งหน้าขึ้นเหนือเพื่อจะไปตีเอริกิออนซึ่งในเวลานั้นเนี่ยครับตัวของอิซิดัวครับลูกชายของเอเลนดิลที่ถูกทิ้งเอาไว้ครับก็ซัดเซพเนจร หลบหนีออกมาครับก็ไปเจอพวกคนเถื่อนต่างๆแล้วก็ไปรวมกลุ่มกันนะครับกับอารอนเดียที่รวบรวมผู้คนไว้ที่นครเพลาเกียแล้วก็มีเรื่องของมีพวกคนเถื่อนมีเป็นโจรพวกเป็นลูกน้องของเอ่อลูกน้องของอดานะครับที่เป็นมนุษย์ที่ไปเข้าฝั่งนั้นก็ออกปล้นชิงสุดท้ายก็เด็กน้อยฮะทีโอที่เป็นลูกของเอ่อสาวที่อรอนเดียหลงรักในซีซั่นแรกซึ่งซีซั่นนี้อยู่ดีเขาก็เล่าว่านางตายเรียบร้อยนะครับ ก็ไปช่วยฮะตอนที่จะไปช่วยเด็กสุดท้ายก็เจอว่ามนุษย์หลายคนฮะถูกพวกเอ็นจับตัวไว้ก็จะถูกเอ็นโจมตีสุดท้ายคุยกันรู้เรื่องครับก็เลยรู้ว่า เอ็นเนี่ยมาเพราะว่าพวกออกเนี่ยเผาทำลายป่าอะไรเงี้ยเลยจะมาจัดการพวกมันมุ่งหน้ามุ่งทัพขึ้นเหนืออารอนเดียก็เลยตามไปฮะก็มุ่งหน้าสู่เอริกิออนขณะที่ทางฝั่งของลินดอนครับก็มีการส่งทูตจะไปบอกตัวของ เคเลบิมบอร์ที่เอริกิออนครับว่าไอ้ฮาวแบรนด์เนี่ยคือซารอนระวังให้ดีแต่ทูตไปไม่ถึงฮะโดนฆ่าตายระหว่างทางหมดแล้วฮาวแบรนด์ก็ไปถึงเอริกิออนจริงๆฮะไปพบกับเคเลบิมบอร์แล้วก็เปิดเผยตัวว่าเขาเป็นอนาถาเจ้าแห่งของกำนันเป็นทูตของเหล่าวาลาก็เดี๋ยวมาให้ช่วยนะเรื่องของสร้างแหวนถ่ายทอดความรู้ให้ในที่สุดทางเอริกิออนเนี่ยก็สร้างแหวนคนแคระขึ้นได้เป็นที่สำเร็จนะครับแล้วก็มอบแหวนคนแคระไปให้กับคนแคระที่คาซัดดูมพอกษัตริย์ดูรินได้แหวนคนแคระไปแล้วก็โดนแหวนครอบงำฮะก็ตกอยู่ในความโลภต่างๆจะมอบแหวนให้กับหลอดคนแคระอื่นๆก็ไปขูดรีดภาษีอีกสั่งให้ขุดเหมืองมากขึ้นจากที่ที่ตัวเองสั่งไม่ให้ขุดก็เรียกว่าเพ้อเพ้อเพี้ยนเพี้ยนไปแล้วนะครับ ทีนี้ทางฝั่งของเอลรอนกับกาลาเดรียลเนี่ยครับก็เอ๊ะส่งสารไปหาเคเลบิมบอร์ไม่มีการตอบกลับสักทีอ้าวงั้นเราไปดูหน่อยก็ออกเดินทางไปครับก็โหฝ่าฝูงนะฮะภูตผีที่เขาสุสานไปสุดท้ายไปถึงเอลิกิออนเพื่อที่จะไปพบว่าอ๋อกองทัพของพวกออกเนี่ยยกมาแล้วกาลาเดรียลก็เลยเอาแหวนมอบให้กับเอลรอนบอกเอาแหวนหนีไปจริงๆก็ไม่ได้มีใครมาตามแหวนเลยเพราะมันไม่รู้เรื่องแหวนเลยตัวเองก็ยอมโดนจับนะครับแล้วก็ไปเจอกับอดาเอลรอนก็กลับไปครับบอกกิลกาลัตแล้วก็ตัดจัดแต่งทัพลงมาเพื่อที่จะมาช่วยนะครับทางเอริกิออนขณะที่ทางนูเมนอร์ก็ปั่นป่วนฮะราชินีกลับไปเพลินเอาทหารไปเยอะมีคนตายมากมายราชินีโดนตบฮะ และหลังจากตอนจบซีซั่นหนึ่งเนี่ยกษัตริย์ก็ตายนะครับตัวราชินีก็จะต้องขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการแต่ในตอนขึ้นครองราชย์อาฟราซอนก็ไปเอาพาลันเทียฮะแอบไปเพราะว่าลูกสาวอีซิดัวทรยศฮะโกรธที่พี่ชายตายคิดว่าพี่ชายตายฮะพี่ชายหายไปไปเข้าข้างกับฟราซอนซะอย่างนั้นเพราะจริงๆก่อนหน้านั้นลูกฟราซอนก็มาจีบด้วยฮะเอาพาลันเทียที่เป็นลูกแก้ววิเศษมาให้ฟราซอนก็มาเปิดเผยว่าเนี่ยราชินีใช้อุปกรณ์ของพวกเอลฟ์ นะทำลายทิ้งเลยราชินีไม่ให้ทำลายระหว่างที่กำลังวุ่นวะวุ่นวายกันอยู่ในพิธีครองราชย์ฮะอินซีก็บินมาฮะจริงๆก็ถ้าเอาตามเกร็ดความรู้จริงๆในซีรีส์ไม่ได้เล่านะถ้าหนังสือก็เป็นบริวารของกษัตริย์ของทวยเทพ อะไรอย่างเงี้ยอินซีบินมาฮะมาร้องแกวกแกวกซึ่งก็มีคนตะโกนฟาลาซอนฟาลาซอนฟาลาซอนก็ไปชักดาบหน้าอินซีอินซีก็ร้องเหมือนแบบน่าจะไม่พอใจนะฮะแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าครับชาวเมืองก็เรียกชื่อฟาราซอนเต็มไปหมดอ้าวบัลลังก์เปลี่ยนมือง่อยๆแบบนี้แหละครับฟาราซอนก็ขึ้นซึ่งเรื่องต่อจากนั้นก็คือมีการไปรังแกนะครับเหล่าผู้ศรัทธาคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่คนละฝั่งจากฝั่งราชสำนัก ทำให้มีคนนะฮะถูกฆ่าตายแล้วก็ป้ายความผิดไปที่เอเลนดิลเลยตัดสินใจว่าจะเอาเอเลนดิลไปโยนลงทะเลฮะให้อสรพิษทะเลจัดการนะให้ทวยเทพตัดสินแต่ในตอนเอาไปโยนแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าราชินีมิริเอลมาขอลงไปแทนสุดท้ายอสรพิษทะเลไม่ฆ่าประชาชนก็ร้องใหม่ฮะมีริเอลมีริเอลดูเป็นอาณาจักรปัญญาอ่อนนะอย่าไปสนใจมันมากเลย part ตรงนี้ปัญญาอ่อน นะครับก็เอาเป็นว่า ท้ายที่สุดนะครับกองทัพออกก็บุกเอเรกิออนครับส่วนซารอนก็สร้างภาพมายาฮะหลอกลวงตัวของเคเลบิมบอร์ไว้ให้สร้างแหวนมนุษย์ทั้งเก้าให้สำเร็จแต่ว่าเคเลบิมบอร์ก็เหมือนจะพอจับไตได้ฮะเพราะทุกอย่างมันวน loop ไปหมดเลยเทียนจุดทั้งวันก็ก็ไม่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 หดลงสักทีเจอหนูมาวิ่งก็มาวิ่งที่เดิมเหมือนพลังซารอนมันอ่อนๆไงไม่รู้ครับ แต่ว่าพอรู้แล้วเนี่ยครับตอนนั้นซารอนคุมอำนาจไว้หมดแล้วเพราะว่าไปบอกชาวเมืองบอกทหารว่าเคเลบิมบอร์มันเพ้อเป็นบ้าไปแล้วซารอนก็จับเคเลบิมบอร์ขังไว้ฮะบอกว่าสร้างแหวนทั้งเก้าให้เดี๋ยวข้าจะปราณีนครนี้ นะก็หลังจากนั้นเคเลบิมบอร์ก็กลับไปสร้างแหวนต่อครับเมืองก็ถูกบุกโจมตีขณะที่ตอนนั้นเนี่ยครับเอลรอนก็ยกทัพมาฮะมาถึงพอดีจะมาตีกับ กองทัพออกของอาดาอาดาก็เปิดมาว่าเอ้ยจับกาลาเดียวไว้ก็ไปเจรจาอีกแต่เจรจากันไม่รู้เรื่องไม่สำเร็จเอลรอนก็เลยไปจูบปากกาลาเดียวครับแล้วก็แอบมอบเข็มกลัดให้ซึ่งไม่มีใครแถวนั้นรู้เลยตาบอดตาเซ่อกันหมดเลยฮะไม่รู้ว่ากาลาเดียวได้รับเข็มกลัดมาสุดท้ายนางก็เอาเข็มกลัดนี้หนีออกไปก็ออกไปแล้วก็ไปเจออารอนเดียพอดีเลยตัดสินใจจะหนีเข้านครไปด้วยกันกองทัพของเอลรอนฮะก็มาตีกับกองทัพออกที่ กำแพงเอเรกิออนแล้วก็น่าแปลกใจฮะเอเรกิออนทหารน้อยเหลือเกินแล้วไม่ลงมาช่วยเพื่อนด้วยก็อยู่มันไปตรงนั้นนะครับถูกตีไปกาลาเดียวก็แอบเข้าเมืองไปตัวของเคเลบิมบอร์ฮะถูกใส่กุญแจไว้ฮะเครื่องมือช่างก็เยอะแยะฮะก็ไม่เอามางัดนะฮะก็ไป เอานิ้วตัวเองเอานิ้วโป้งออกไปนิ้วนึงฮะเพื่อได้หนีออกมาได้พร้อมแหวนทั้งเก้าเจอกาลาเดียวพอดีเลยเอาแหวนทั้งเก้ามอบให้ตัวเองก็พาทหารนะฮะจะกลับไปจัดการเซารอนเพราะตอนนี้เปิดเผยหมดแล้วว่าไอ้อนาธาน่ะคือเซารอนแต่ก็แน่นอนฮะเข้าไปก็ตุยฮะ ตัวของเคเลบิมบอร์ก็ถูกเซารอนเอาไป ทรมานนะครับขณะที่ตัวของกาลาเดรียลเนี่ยพาผู้คนนะฮะนิดหน่อยหนีออกมาก็มาเจอออกจับได้ก็เลยต่อรองว่าเดี๋ยวมอบแหวนทั้งเก้าให้ให้พาไปเจออดานะครับระหว่างนั้นที่เซารอนทรมานแล้วก็สังหารเคเลบิมบอร์ก็มีออกมาเจอพอดีแล้วออกก็รู้ว่าเอ๊ะท่านคือเซารอนงั้นเหรอ ตัดไปฮะที่ตัวของกาลาเดรียลเนี่ยก็ไปเจอนะครับกับตัวของอาดาแต่ว่าระหว่างที่คุยกันอยู่เหมือนว่าเอ๊ะอาดาจะกลับฝั่งอีกแล้วนะเดี๋ยวจัดการเซารอนได้เนี่ยจะเอาพวกลูกๆออกทั้งหลายกลับหมดเลยในตอนนั้นไอ้ออกที่ไปเจอกับเซารอนก็ถูกหามมาพอดีว่าบาดเจ็บอาดาไปดูก็โดนไอ้ออกตัวนี้สวบฮะแล้วออกตัวอื่นก็ลุมสวบอาดาหมดเลยครับกลายเป็นออกกลับฝั่งกันแบบง่ายๆอย่างนั้นแหละครับ แล้วเซารอนก็เลยปรากฏตัวออกมาครับบอกกาลาเดียวมอบแหวนทั้งเก้าให้ฮะระหว่างนั้นเนี่ยครับก็ในเมืองทางฝั่งเอเรกิออนครับก็ในการรบเนี่ยฮะกิลกาลัตก็ถูกจับเอลรอนก็ถูกจับฮะอารอนเดียก็ถูกจับคือทุกคน นะฮะอารอนเดียนี่โดนเอ่ออาดาเอามีดเสียบนะฮะริมกำแพงไปก่อนแต่ตอนนี้เหมือนพี่ไม่มีแผลเลยเออแปลกๆดี นะ แล้วก็ ซึ่งในการรบครั้งนี้จริงๆสัญญากันเอาไว้ฮะว่ากองทัพของคนแคระเนี่ยจะมาช่วยด้วยแต่ก็ดันไม่มาเพราะว่าฝั่งคนแคระก็เกิดเรื่องฮะว่ากษัตริย์ก็ยังคุ้มคลั่งอยู่นะฮะแม้ว่าพวกคนแคระเนี่ยจะไปเข้าฝั่งกับเจ้าชายดูรินหมดแล้วนะครับสุดท้ายก็กษัตริย์นะฮะดูรินก็ไปทุบผนังนะฮะเจอแหล่งแร่มิดริลมากมายแต่ก็เจออสูรบัลล็อกฮะเข้ามาโจมตีสุดท้ายก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นฮะอยู่ดีกษัตริย์ดูรินก็ถอดแหวนเออข้าไม่ตกใต้อำนาจแหวนแล้วกระโดดไปให้บัลล็อกสับตายฮะแล้วก็ เจ้าชายดูรินนะฮะก็หนีออกมาพร้อมผู้คนอื่นได้ถ้ำถล่มฮะบัลล็อกก็กลับไปหลับอีกครั้งหนึ่งเหมือนบัลล็อกมานอนอยู่มีคนไปปลุกฮะมันปลุกมาตบเข้าไปทีนึงมันก็ไม่นอนต่อเออก็แปลกๆดีเนาะ ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แหละครับสุดท้ายแล้วทางเอลิกิออนฮะพวกกองทัพคนแคระก็มาช่วยฮะเอลลอนกิลกาลัตอารอนเดียรอดมาได้ฮะพร้อมกับผู้คนอีกนิดหน่อยขณะที่กาลาเดรียลเผชิญหน้ากับเซารอนนะฮะพยายามจะไปสู้เขาฮะก็สู้กันหงองแงงหงองแงงเหมือนลำดาบนั่นแหละฮะถ้าใครได้ดูซีรีส์สุดท้ายก็แพ้ฮะโดนเซารอนเอามงกุฎมอกอดเสียบนะครับแล้วก็นางเนี่ยไม่ยอมมอบแหวนให้นะฮะก็เลยโดดหน้าผาลงไปนะครับ พวกกิลกาลัตกับ อารอนเดียกับเอลรอนมาเจอฮะสุดท้ายเอลรอนที่ต่อต้านการใช้แหวนก็ต้องสวมแหวนนะเพราะว่ากิลกาลัดกับแหวนพลังไม่พอรักษากาลาเดรียลเพราะว่าความมืดกัดกินจากการโดนมงกุฎแทงนะฮะ สุดท้ายก็เอลรอนก็ยอมสวมแหวนรักษากาลาเดียลแล้วก็หนีไปฮะไปก่อตั้ง หนีไปที่หุบเขาอิมลาดิสนะฮะมาก่อตั้งที่หลบภัยสุดท้าย part นี้ก็จบว่าเอ่อพวกเอลฟ์นะฮะกระดำกระด่างดูงองอกแงกเหลือไม่กี่คนนะแต่กิลกาลัดชักดาบชูขึ้นทุกคนเฮ้ ได้ข่าวเพิ่งแพ้ศึกมานะฮะฝั่งนี้ก็จบไปส่วนฝั่งคนแคระนะครับที่มาช่วยพวก เขาได้ก็กลับไปก็เจอปัญหาเรื่องการจะ เอ่อราชบัลลังก์ว่ากษัตริย์ไม่ได้เลือกทายาทไว้จะแย่งบัลลังก์กันอีกก็มองไปที่แหวนอ๋อน่าจะต้องใช้แหวนทั้งเจ็ดแล้วล่ะแต่เอ๊ะก่อนหน้านั้นนี่ เอ่อปรินซ์ดูลินต่อต้านการใช้แหวนของพ่อไม่ใช่เหรอตอนนี้ก็กลับมาใช้ละฝั่ง part ของคนแคระก็ มีเท่านี้แล้วก็มีเรื่องเล่าต่ออีกนิดนึงก็แค่ว่ากองทัพของซารอนนี่แพร่กระจายไปทั่วเอเรียดอร์แดนเหนือเลยนะเรื่องมันก็มีแค่นี้ครับจบ อุ้ยเกินสิบนาทีฮะอุ้ยซีซั่นสองเรื่องเยอะเรื่องเยอะเรื่องเยอะอ่าส่วนอะไรนะฝั่ง Stranger กับน้องฮอบบิทเหรอไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องอีกแล้วนะอ้าวสรุปคร่าวๆคือพวกนี้เดินไปทางดินแดนตะวันออกฮะแต่ว่าพลัดหลงกันครับเพราะว่าตัวของ เอ่อ Stranger นะครับแต่พ่อมดเนี่ยใช้พลังฮะควบคุมไม่ได้ไม่มีไม้เท้าฮะก็เลยควบคุมพลังไม่ได้เกิดพายุหมุนพลัดกันไปฮะตา Stranger นี่ไปเจอชายชื่อทอมบอมบาดิลฮะ คิดซะว่าง่ายๆฮะเหมือนอาจารย์โยดาฮะมาสอนสอนวิชาให้อะไรเงี้ยนะก็คุยคุยกันแล้วก็บอกเออให้ไปตามหาไม้เท้าขณะที่น้องโนริฮะเอลเอ้ยไม่เอลฮะฮอบบิทหญิงฮะก็ไปเจอฮอบบิทอีกเผ่าหนึ่งฮะและท้ายที่สุดเรื่องราวมันก็บรรจบกันว่าพ่อมดมืดนะฮะเป็นคนที่ส่งลูกน้องจะมาจับตัว Stranger ตั้งแต่แรกก็โผล่มาถึงชักชวนให้ Stranger เข้าร่วมเป็นพวกแต่ว่า โนริที่อยู่ด้วยฮะก็บอกว่าเอ้ยดูมันเขาทำกับลูกน้องเขาคนอื่นสิจะให้เข้าร่วมอย่างนี้เหรอ สุดท้ายก็ Stranger ก็ตัดสินใจไม่เข้าร่วมนะฮะ ตัวของ พ่อมดมืดก็เลยเสกให้หินถล่มนะฮะแต่ว่า Stranger ฮะตาชายอุกกาบาตนี่ก็ใช้พลังของตัวเองมากันหินเอาไว้นะครับช่วยทุกคนรอดสุดท้ายก็พวกฮอบบิทนะฮะเผ่าตัวอีกเผ่าหนึ่งที่อยู่ที่ทะเลทรายก็ตัดสินใจออกเดินทางไปฮะพร้อมกับน้องโนริก็ทิ้ง Stranger ไว้แต่ก่อนไปครับก็ทิ้งชื่อไว้นะฮะให้ตาพ่อมดนี่ฮะเพราะว่าเรียกเขาว่า Grand Elf ฮะ Elf ตัวโตฮะซึ่งพอตาพ่อมดนี่ไปเจอทอมบอมบดิลก็เลยกลายเป็น Grandalf ไม่รู้ฮะชาว Middle Earth นี่ออกเสียงตัว R กันไม่ออกฮะ Grand กับ Gan นะฮะซึ่งจริงๆขอเมาส์ฮะคันปากนิดนึงฮะคือ Gandalf มันแปลว่าเอลฟ์ถือไม้เท้าฮะมันไม่ได้แปลว่าเอลฟ์ตัวโตฮะฉะนั้น Gant นะฮะไม่ใช่ Grand ฮะ แล้วตาสเตนเจอร์ก็เจอไม้เท้าตัวเองตกอยู่ที่พื้นฮะก็เลยกลับไปหาทอมบอมบาดิลแล้วทอมก็บอกว่าอ๋อพ่อมดไม่ต้องตามหาไม้เท้าหรอกไม้เท้าจะมาหาพ่อมดเองเหมือนที่ผ่านมาทุกอย่างเป็นเรื่องราวบททดสอบแล้วพวกนี้ก็นั่งคุยกันแล้วก็ร้องเพลงอยู่ดีก็ร้องเพลงฮะไม่รู้เป็นอะไร เอาเป็นว่าจบแค่นี้ครับสองซีซั่นเรื่องมีแค่นี้แหละ เออจริงๆครึ่งซีซั่นก็ได้มั้งถ้าเรื่องมีแค่นี้ อ้ออ้อแถมอีกอย่างหนึ่งลืมเล่าไปทางนูเมนอร์ฮะก็ฟาราซอนก็กลับมายึดอำนาจมิลิเอลก็ไม่เหมือน ชาวบ้านเขาจะ ไปทางมิลิเอลแล้วไม่อยู่ดีก็กลับมายึดอำนาจอีกแล้วประกาศว่า มิลิเอลฮะไป เอ่อเกี่ยวข้องกับซารอนนะฮะก็พยายามที่จะยึดอำนาจจับตัวฮะแม่ทัพเอเลนดิลก็ต้องหนีออกไปจากเมืองฮะเอ่อควีนมิลิเอลบอกว่าเอาไปกลับไปเถอะไปคืนฐานะเดิมของท่านซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าฐานะไหนฮะก็ หนีออกไปจาก เมืองนะครับแล้วก็มีการส่งทัพนูเมนอร์ฮะมาที่แดนใต้นะครับมาเจออิซิดัวพอดีอยู่ที่นั่นนะฮะแต่ทัพนูเมนอร์คราวนี้มาแบบไม่เป็นมิตรแล้วฮะมาเรียกร้องภาษีฮะให้ไปตัดไม้มาเป็น ภาษีเป็นของกำนันถึงจะได้รับความช่วยเหลือตามที่เคยบอกกันไว้แล้วก็ยึดนะครับเมืองท่าเพลเกียทางใต้เป็นของตัวเองฮะเรื่องจบแค่นี้ ฮะเนี่ยฮะสองซีซั่นจบแล้ว แม่ซีซั่นสองนี่เนื้อเรื่องมันเยอะกว่าซีซั่นหนึ่งนะมันเล่าจบสิบนาทีไม่ได้นะฮะมันสิบนาที กว่าๆสิบห้านาทีนะฮะ challenge ไม่ผ่านนะครับเอาละครับเรื่องมีแค่นี้แหละฮะยังไงยักษาขอตัวอำลาไปก่อนแล้วครับก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครไม่เคยกด subscribe ก็กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ